บ้านนางของวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เป็น อุบาสิกาที่ได้ตั้งความปรารถนาไว้ ขอเป็น อุบาสิกา ใน พระพุทธศาสนาจึงได้สมปรารถนาได้มาเกิดแล้วก็ได้มา เป็นอุปถากดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ นางวิสาขานั้นเรียกว่ามีความงามห้าอย่างเรียกว่าปัญจกัลยาณี มีผมงามมีในตางามมีฟันงามมีผิวงาม นางวิสาขานั้นเกิดที่เมืองราชคฤห์นะครับและก็ได้สำเร็จโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แล้วก็ได้ไป พ่อย้ายไปสร้างเมืองสาเกตหรือว่าเมืองอโยธยาทุกวันนี้ จากนั้นก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีที่เมือง แคว้นโกศลก็ได้มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่คือบ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา และนางก็ยังได้เป็นผู้สร้างวัดบุพาราม ซึ่งสละเครื่องรดาปราสาท ถวาย แล้วก็ได้สร้างหรือว่าสละทรัพย์จากส่วนนี้ สร้างวัดบุพารามพระพุทธเจ้าก็อยู่ หกพรรษานะครับแล้วก็นางก็ได้สร้างโลหะปราสาท แล้วก็นางวิสาขาก็ได้เป็นต้นแบบในการถวายผ้ากฐิน แล้วก็กฐินทานจนถึงยุคปัจจุบันแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝน ที่เราได้ใช้ แล้วก็นางวิสาขาก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่ ได้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ดูแล สิ่งต่างๆหรือว่า ให้ความสะดวกสบายต่อพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้ อาศัย ข้าวอาศัยอาหารที่นางได้ถวาย แล้วก็ได้ตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติธรรมะ เมื่อปฏิบัติธรรมะได้สำเร็จก็ได้มารายงานต่อพระพุทธเจ้า ซึ่ง บ้านนางวิสาขาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้ก็ อยู่ห่างจากวัดเชตวันประมาณ กิโลกว่าๆครับ ซึ่งก็จะเขตนี้ก็จะเป็นเขตกำแพงเมือง แคว้นโกศลครับเข้าไปด้านในก็จะเป็นเมืองเก่า ทุกวันนี้ก็เป็นป่าเป็นอะไรนะครับแล้วก็ ทางรัฐบาลก็ได้ล้อมพื้นที่ไว้ แต่ว่า ก็ไม่ได้ให้คนเข้าไปนั่นนะครับก็ในบ้านนางวิสาขาก็ถือว่า เข้าไปได้แค่ส่วนนี้แล้วก็ไปดูบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วก็บ้านนางวิสาขานี้ แล้วก็นางวิสาขา เป็น มหาอุบาสิกาผู้ มีความสำคัญ มีลูกมีหลานดูแล แล้วก็ในเข้าใจในพระเจ้าประสงค์ในหลายๆส่วน นะครับ แล้วก็เป็นบุคคลตัวอย่าง หรือว่าที่เข้าใจ ช่วยดำรุบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลพระเจ้าประสงค์ ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อาหารหรือว่าข้าวหรือว่าได้น้ำปานะ ในนางวิสาขานี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยมีมือเปล่า เดินไปก็จะ นำสิ่งของไปถวายพระพุทธเจ้าถวายต่อพระเจ้าประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำปานะต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมหาอุบาสิกาที่ นางได้ ตั้งใจทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ เมื่อความปรารถนาของนางสำเร็จนางก็ได้ดีใจ ดีใจ ในผลที่ได้ทำแล้วก็ได้ ประสบผลสำเร็จ ใน ศาสนาของพระโคดม ฉะนั้นบ้านของนางที่เราเห็นอยู่นี้ เราก็จะได้รู้และเข้าใจ ในส่วนที่ บางอย่างที่เราสามารถที่จะ นำตัวอย่างหรือว่า ประสบการณ์ที่นางได้ทำแล้วก็ได้ดูแล ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา สิ่งเหล่านี้ก็จะทำมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ทำ เหมือนกับผู้